และลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านกสิทธิ์โคสิตานนท์ท่านนายกพุทธสมาคมจังหวัดเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สาม ขออนุญาตเรียนเชิญท่านโกวิทกลเศรษฐโสพลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่สี่ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณรุ้งราวัลชวนเกิดลาภคลังจังหวัดเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่ห้า ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดรวิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่หก ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเรนูพร้อมพรั่งปลัดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุนันท์นิยมเพ็งประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จุดเทียนมหามงคลเล่มที่เก้า และในลำดับเดียวกันขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสรัญยูมีทองคำ ได้นำคณะทั้งเก้าท่านปักธูปท้ายเครื่องบวงสรวงณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พระสุดเลิศประเสริฐล้ำ ขอนอบน้อมคุณพระธรรมที่อำนวยช่วยรักษา ขอนอบน้อมคุณพระสงฆ์ทรงศีลซึ่งอภิญญา ขอกราบอาราธนาเมตตาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ พรหมเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในมงคลจักรวาล น้อมกราบอาราธนาบารมีอัญเชิญมหาเทพมหาเทวาผู้พิทักษ์รักษาสยามประเทศ ตลอดถึงองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ และองค์พระหลักเมืองสถิตสถานณกรุงเทพมหานคร และอัญเชิญพระเสื้อเมือง พระทรงเมืองผู้รุ่งเรืองฤทธิ์ พระสยามเทวาธิราชอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกร พระการชัยศรีเจ้าพ่อหอกองเจ้าพ่อเจตคุป มหาเทพมหาเทวาผู้พิทักษ์รักษาสยามประเทศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระบรมมหาราชวัง ขออาราธนาสู่ณมณฑลสถานการพิธีถวายสักการะบวงสรวงในพิธีพราหมณ์สมโภชศรีหลักเมือง เพชรบูรณ์ หนึ่งพันสี่ ปีในวาระฤกษ์นี้ ขอความสวัสดิมงคลสมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ถวายนมัสการณกาลบัดนี้เทอญ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งจิต อธิษฐาน กล่าวคำถวายนมัสการองค์เจ้าพ่อหลักเมืองตามข้าพเจ้า ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันสามจบแล้วว่าตาม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามดังๆสีโรเม เทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง พระภูมิวเทวานัง ทูปะทีปะ จะปุกขัง สักการะ วันทนัง สูปาพยัญชนะ สัมปันนังสารีนัง อุทธกังวรัง เตปิตุมเห อนุรักขันโต อโรคเยนะ สุเขนะจา โลหิตา สังวคยนา ลงพระสุธา ด้วยเลือดแห่งนักธรรม อันบริสุทธิ์ แด่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่เสียสละ เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ลูกจะปฏิบัติ แต่สิ่งที่ดีงาม ด้วยสัจจะของลูกเอง จึงขอบารมี ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เทพไทยเทวา ทุกพระองค์ จงปกเกล้า คุ้มภัย ให้ข้าพเจ้า หลุดพ้น ชนะภัยพิบัติ ทั้งปวงเทอญ พระประดิษฐ์กฤษดาน แผ่นธูปเทียนมาน ประทีปสุวรรณราชา นบในอุคนบาทา แห่งพระสัมมา สัมพุทธรูไทยธรรม ไหว้ธรรมแปดหมื่นสี่พัน อันเนืองนับพัน แด่ องค์ข้า แห่งไตร บังคมปัตเยคราย อัลโลธรรม ธรรมเมด้วยญาณโยง ประนามสาวกทวนองค์ทั้งแปดผู้ทรง วิสุทธศีลสำรวม จงมานะคุณปกเกตกรวม ผู้ขานสวมสำริดที่ดับอันตรายแม้นจะยังการทั้งหลาย ขอจงง่ายได้ ประสบประสงค์สัพประการ เสมอราชฤทัยมหิบาลสวมชัยเชื่องชาญในจอมนิกรศิลปี เลิศ ลอยแหล่งธานีนามงคลพิธี แก่ข้าผู้ข้าบาท ทบง อง พระอิศวรผู้ทรงอุสุภราชฤทธิร้อน ข้า ไหว้ พระนารายณ์สี่กร ทรงครุฑเคจร จะปราบอารินเรืองนรง ข้าไหว้จตุรพักษ์ผู้ ทรง มหา สุวรรณหงส์ ก็ทรงมหิทธิฤทธิ์ลือนาม สามองค์ทรงภพ ทั้งสาม สามโลกเขตคาม ขยันขยาดลือขจร เรื่องเดชเรื่องเวทเรื่องพร เรื่องฟ้า ดินดอนประเดชก็ จบจากประพาน ขอเชิญเสด็จมาอย่านานยังมงคลสถาน พิธีอันแต่งบูชา ข พรแสนไทยเทวา ก่อกรรมวิทยา จงสมสำริด บริบูรณ์ ข้าพระเจ้าเจ้าของน้อมกล่าวนมัสการบังคมก่อนขึ้นเหนือเสียนสิโรธด้วยเทพยุดาเจ้าทรงเปรมปรีปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเทศอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทุกทิศา ขอเชิญเทพยุดาเจ้า จงมาสโมสรในวาระมงคลพิธี ถวายสักการะบวงสรวงในพิธีพราหมณ์ในมหามงคล หนึ่งพันสี่ปีศรีรักเมืองเพชรบูรณ์นวาระมงคลนี้เถิด ขออัญเชิญเท วันหกชั้น ฟ้าจงมาชูช่วยอำนวย พล ขอเชิญเทพทั้งหลาย ในสากล จงมาดลชูช่วยอำนวย ชัย ขอ เชิญองค์อมรินทร์ปิ่นดาวดึง สาม จอมเทวาทุกสถานวิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้า มา ไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็น เป็น พยาน ขอเชิญองค์ท้าวมหาพรหมผู้มีฤทธิ์พระสยามเทวา อันศักดิ์สิทธิ์ใน สยาม เรียมไปด้วยเมตตากรุณาธรรม ทั่วโลกสามต่างสยบนบ ประนม ขอเชิญเทวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาเป็นเกณฑ์เป็น ปฐม ครั้นว่าได้ฤกษ์ดีที่ อุดม เป็นประถมมงคลละเลิกให้เบิก ชัย เมจรูเปชริสิพระตเตจันตริเขเวมาเนทีเประเทจะคาเมตโรนา คหะเนเคหะวัตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาจรทรวิสเมยักขะคันธประนาคา นิทันตาสันติเกยังอธิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุชยสาธุการกาโรอายัมบทันตาชยสาธุการาริอันสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่องชั้นสชาลัยเยสันตาสันตจิตตาเทพยเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตะเทเวอันเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวระวิรัตเป็นสัปปะบุรุษติสรณะสรณามีพระไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัตถวะวิบัติเหตุซึ่งสถิตในทิพยนิเวศภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภากาเอตถะโลกันตรีวาทั่วทุกแห่งแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีเรือไทยชุ่มชื่นคิดขวนขวายในธรรมตลอดกาลเอเตอยันตุเทวาขออัญเชิญเทพทั่วทุกพยสถานต่างๆมาแล้วนั้นจงเสด็จมาพร้อมกันสโมสรสันนิบาตณเบื้องหน้ามณฑลพิธีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ณมงคลสถานที่นี้ได้รับเครื่องสักการะเทวตาพรีอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้ยินดีน้อมถวายเพื่อขอพระพรชัยแด่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ได้โปรดประทานความสวัสดิมงคลให้สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ประสบนิกรราษฎรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จงทุกท่านทุกคนเถิด พระพุทธเจ้า จะได้ประกาศองค์การถวายส ประบวงสรวงอัญเชิญบารมี คุณพระศรีรัตนตรัยพรหมเทพเทวาบารมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์สู่สถานพิธี ในนามนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมโดยข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จะได้ขอถวายสักการะบังคมทูลเชิญบารมี คุณพระศรีรัตนตรัยพรหมเทพเทวาสู่สถานการพิธี ขออัญชุลีน้อมนำไตรทวารนมัสการยุคลบาทบรมนาถพุทธวงศ์พระอรหันตสงฆ์สาวกพระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์พระชินสีสัพพัญญูพระบรมครูปริสุทธิ์ในหมู่มนุษย์และเทวาอันหนึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าจะขอวันทาบรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้า และเรามหาเทพสันนิบาตทุกพระองค์พระสยมภูวนาถนาถา พระศรีอุมาเทวีพระจักรีพระสมีมหาสารพรหมานมเหสัตวามี พระสุรสวดีชายาพระอินทราธิปเนศทางพระเขตและประการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ พระพงศ์พระภัยพระพายพระพิคนายเทเว พระพิคเนศเทวาพระแม่คงคาเทวีพระแม่ธรณีทรงคุณพระพิรุณและพระอัคนี นางมณีเมฆรามหาสมุทรครุฑายาคากุมพันคันธพนาคินมุนินนักสิทธิวิทยาธรขจรจำรัสรัศมีรุ่งเรืองพระเสือเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองมหานามพระสยามเทวาธิราชพระคลังมหาสมบัติพระชัยมงคลรัฐฤทธิไกรเทพไทยในแสนโกฏจักรวาลจงเร่งยานทิพโสตจักสุธาตเสด็จโดยอากาศวิถี มาสู่แท่นพิธีมณฑลยังสากลมนุษยโลกรับบริโภคเครื่องสังเวยบูชา ในการบัดนี้ปวงข้ พระพุทธเจ้าราษฎรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเสกสรรนิยมเพ่งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนราษฎรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านได้จัดเครื่องสักการะพรีกรรมเพื่อน้อมนำสัพพระพรมงคล ขอให้สำฤทธิ์ประสิทธิผล เนื่องในวาระมงคล ถวายสักการะบวงสรวงสมโภชหนึ่งพันสี่ปีศรีรักเมืองเพชรบูรณ์และการจัดงานสมโภชในวาระนี้จะขอเดชะพระบารมี จงประสิทธิพระพรชัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขปราศจากสัพพทุกโศกโรคภัยพยันตรายอย่าได้มายายีขอเดชะพระบารมีจงประสิทธิพระพรใดอันเป็นมงคลจงสมบูรณ์พูนผลแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดนี้เถิด สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทรเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโชรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปฏิชายีตปฏิพรัมมโนทัสปโมรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวเชนะสวัสดิโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างข้องขัดแรมนาในนาสิทธิกรรมังการใดตั้งพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิศอย่าโรยราสิทธิได้พลันทนาสิทธิการยตถาคโตประสันเพชรพระเดชมารมอดแล้วชั้นใดปลอดภัยแคล้วขาดแคล้วพ้นภัยผ่านอย่างนั้นแหละนา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจทั้งของอริปองวันราวมีชัยชนะทุกดาวในราชรางไพรีและนา สิทธิราโพนิรันตรังสัพพราภสิ่งสันจงนิรันลังล้นดุจนาทีทานทนอย่ารู้ขาดสูญเลยนา สัพพะสิทธิพระวันตุเตขอสัพพะพรจงประสิทธิแด่นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกหมู่เหล่าอันมีเจตจำนงตั้งด้วยความสัตย์จงรักภักดีต่อสยามประเทศขอบเขตพันธสีมาจงได้รับพระพรชัยสมความปรารถนา อันข้าพระเจ้าพรองพระไม่ชนีเทินโอมพุทโธเสโทเตโรกัสมิงพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบุญบารมีเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดมหาสมุทรให้สว่างสวัยเปิดโชคเปิดราภเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีให้สว่างสวัยโจช่วงชจวานพุทธังราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธรรมังราธนานังพระธรรมเจ้าเปิดโลกสังฆังราธนานังพระสังฆเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูสหัสเนโตเทวินโท ทิปเจขุงวิโสทยีกาวิติพุทธสังมิโรกวิทูนะโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดแผ่นดินพุทธเปิดสายสิญสมุทรคงคาทาเปิดป่าหิมพานต์จะเปิดครอบจักรวาลทั้งสามโลกนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยาเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพระกสะนะมะอาหุนาชารีติอิติปิโสพระควาภูมิเทพเทวาทั้งไม้เปิดหูเปิดตาเปิดอายตนะหกเปิดรูปเปิดนามเปิดรูปพระขันธ์ทั้งห้าเปิดธาตุทั้งสี่เปิดอินทรีย์ทวารอาการสามสิบสองเปิดทานศีลภาวนาเปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณเปิดบุญกุศลอันมากเปิดขุมทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเปิดสารพัดการแก้แหวนเงินทองเปิดได้เปิดดีเปิดธุรกิจการงานเปิดการค้าการขายของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้โชคได้ลาภเปิดอำนาจวาสนากาแต่งเปิดตำแหน่งยศศักดิ์บรรดามีเปิดสติปัญญาเปิดบุญบารมีเปิดสัพพะสิริมงคลเปิดลาภผลบุญทวีท่านทั้งหลายจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญหนุนดวงชะตาท่านทั้งหลายมีอายุทีคามันยืนยาวกระดุมแสงส่องธรรมมันประเสริฐเปิดเห็นทางอันล้ำเลิศคือทางสวรรค์มนฤพานจะบังเกิดแต่ความสำเร็จทุกประการด้วยสิทธมัตโทสิทธมัตโทสิทธมัตโทอิทางรังเอตาสมิงรัตนาตยสมิสปสาธนาเจตโสอิติผลทั้งปวงดังกล่าวมณีจงพันสำริดจงพันสำเร็จนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกหมู่เราจงได้รับพระพรชัยอันคำค่าพรองพรามให้ชนีเทินพระวตุสัพพระมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต อิติปารเมตาติงสาติกปัญโยมาคาถาติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสทะเตนะโมกรณียเมตังสตัง ใช่ ใช่ ใช่